อันนี้หน่วยที่5นะครับ เข้าประจำสนามแล้วนะครับ เป็นหน้าที่ของมังกรใหญ่นะครับ มาแทนพดฟิล์มเหรอลูกพี่
ใช่ใช่
มาแทนพดฟิล์มพดฟิล์มติดธุระมาไม่ได้นะครับ ก็เลยให้มังกรใหญ่ มาแทน แล้วก็เด็กมังกรใหญ่ก็คือปฐมเก้าครับ <laughs> เจ้าดีแล้วไอโก้ไม่ได้มาเหรอ
ไม่ได้มา
ไอโก้ปืนทากาวนะ <laughs>
บ้านหมู
มังกรใหญ่เหมือนที่ผมบอกนะครับ รถหน่วยใหม่เอี่ยมเลย จากหน่วยเล็กๆทำหนังไม่ถึงปีได้6 ล้อคันใหม่แล้ว คันนี้กี่แสนนะ
280,000
280,000
280,000
เอาจะเอาสนามฟุตบอลเลยเหรอจะเอา
นี่ដាក់ត្រេះឲ្យបានបាយស្រុកវា
ตรงนี้
អឺ
ฟังเพลงซอรำพึงถึงคนรัก
มังกรใหญ่
ที่ทอถักปักผูก
เป็นหนังของบ้านตระแสงนะครับ
ลายไหม
ตำบล
ทีละเส้นนี้ให้อย่างเข้าใจ
ตระแสงตำบลอะไร
នោះของ
ฮะ
เพื่อเตรียมให้ไว้รับผู้
ตระแสงตำบลอะไร
งาน
ตำบลตะแสง
ตำบลตระแสงบอก
เพลงจำเรียงเสียงตังแหกผูกลายปัก
คิดว่าตำบลโคโค
ตีมันโคโคใหญ่เย่โอ้ย
ด้วยใจรักถักสายเป็นลายผ้า
เดี๋ยวตะแสงก็เกือบ
แพรสบายในเงาตระการตา
เป็นหน่วยมาแทนของพจน์ฟิล์มนะครับเหมือนที่บอกนะครับ
รอเวลาสู่ขวัญคู่นั้นคืน
หน่วยนี้เป็นหน่วยที่ ออก ปิดวิกตลอดนะครับ ตั้งแต่ทำหนังมาแกก็ไปซื้อหนังของ นี่ครับอาตมาฝาผ่าแล้วก็ สัปเหร่อ ออกเร่ฉายแถวสุรินทร์มาระยะหนึ่งแล้วก็ FC ให้การต้อนรับดีมากก็เลยไปถอยรถใหม่มาแล้วครับ ฮีโน่เลยนะครับ6 ล้อ ทีก็เข้าสนามแล้วนะครับทีเข้าสนามแล้วเดี๋ยวสักครู่ผมจะถ่ายนี่เสร็จนะครับวันนี้เด็กหน่วยมากี่คนวันนี้
1 2 3 4 5 6 7
นี่เด็กหน่วยด้วยป่ะ
อันนี้เป็นแกหน่วยแกแล้ว
นี่หน่วยที่เมื่อวานผมถ่ายนั่นเห็นเด็กไหม73นะครับ
บาท 73
เนี่ย ครับ มีอีกคนหนึ่งด้วย
มี
เด็กหน่วยของตุ๊ดตูนี่ไม่ธรรมดา อันนี้มังกรเก้าก็เตรียมที่จะลงนะครับฝั่งโน้น ของที่ก็จะลงนะครับ
ฮะ บาท
ได้ดูสองคันเลยช่วงนี้นะครับ
ตักโน้น
มังกรใหญ่ภาพยนตร์ก็เตรียมที่จะลงนะครับ ปะทะทีอีแน่นอน มังกรใหญ่ปะทะทีอีแน่นอนวันนี้ <laughs> ก็แถวนี้มันมีดี ไม่มาสาย
ตีถ้าเนี่ยก็ ปกติจัง
สี่มาห้าทีมา
ห้าหก
ที่หก ก็ ปะทะกับมังกรใหญ่เลย
ให้เขาวางแบบเลยผมจะได้โต
นี่เขากำลังตั้งดูพื้นที่อยู่
เยอะตรึงกระบาลทีพีเลย
ครับ
ตู้ช่องคณะตู้รถได้
มันติดอันนี้มั้งนี่ ติดประตูฟุตบอล
ยกขับมามู่ได้แต่วัน ตู้เพื่อรถขึ้นปันโจกนาลวัน
ครับให้เว้นระยะเพราะว่าคนดูข้างสนามมันกว้างอยู่แล้ว
คนไม่ค่อยดูหรอก
ครับ
เยอะนะเลยมั้ง
อันนี้ทีภาพยนตร์ก็มาถึงแล้วนะครับเดินทางมาถึง วันนี้ก็คงจะได้ฟังระบบเสียงชุดใหม่แน่นอนนะครับเดี๋ยวสักครู่ผมก็จะมาเก็บบรรยากาศอีกรอบหนึ่งตอน เด็กหน่วยที่ตั้งจอ
เอ้าเจ้าโฮมสองหน่วยวะ
ไม่เดี๋ยวแกก็รื้อไปนู่น
ที่เป็ด
ครับ ผมก็ต้องเดินทางไปนู่นอีก
ไม่ผมเห็นเขาลงครับผมคิดว่าแกลงนู่นเลยนะ
ครับ จนสมสร้างไม่ได้มาสมสร้างก็จะมาก็ไม่ได้มา พดฟิล์มก็ไม่ได้มา
นี่
ให้มังกรใหญ่มาแทน
อาการแต่โจงแล้วก็ไม่มาแล้ว
ครับ
แต่เจ้าโจโจโม ไปทักขาโจโจโม
โจโมตบานนี่ตอนไหน
ถ้าน้องติดต่อ
คุยกับลูกพี่เรียกเลย คุยได้เลย ไหนแฟนสวย
น้า
<laughs> ขอเบอร์ได้ไหม <laughs>
ปลาอยู่ห่างๆเด้อบางเขา
บาท
ตุกในช่วงขณะนี้รถเป็นบานอยู่
บาทหน่อยคือจองหน้าตัวรถ
ตอนนี้ก็กำลังเคลียร์ที่จะลงจอนะครับจะแบ่งล็อกให้ถูกระบบจะได้ไม่เกะกะนะครับจากนี้ไปนู่น ฝั่งโน้นได้4แล้วนะครับฝั่งโน้นได้4 1 2 3 4 5 6 6จอทั้งหมด10จอนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะมาได้ประมาณเท่าไหร่ ตอนนี้จากแช่กระบาลก็มาแล้วนะครับ ไม่พาสาวมาด้วยป่ะ ไม่มี เอาไหมจะหาให้ เอาไหม เอาไหม เอ๋กลัวอีกกลัวอีก สู้ทางนี้ไม่ได้หรอกเนี่ย
นี่ไอ้ตกนปีเรียนเจบี
สลักเลยแก้วน้องดำรงแล้วก็คนยืน อยากเอาดำรงในบีบเนี่ย
มุมนู้นนะมุมนู้น
ตอนนี้กำลังเคลียร์ล็อกอยู่ครับ กำลังรุนเรียอยู่ครับ ก็ยังเช้าอยู่ครับยังไม่เที่ยงครับ ที่ศูนย์ศิลปาชีพสุรินทร์นะครับ10 จอแน่นอนนะครับวันนี้ เหนื่อยเหมือนกันเนาะ